จ้า
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
เป็นจั่งใดอยู่ดีสำบายบ่จ้า
ได้ยินได้ยินมั้ครับ
ได้ยินจ้า เป็นใดอยู่ดีสำบาย
สัจจะดีสบายครับนอนตอนว่างทั้งโทรไปหานะตอนว่างทั้งวันเลยครับ
โอ
วิ่ง้ไปเสียบรถวิ่งไปเสียบไว้กับมาตัววันเข่าอีกสองตัวเหล่งห่วงวันเนี่ย
สู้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 เอ้า เลขคือเข้าคักแท้ ตัดให้เม็ดเดียวห้าหกหกห้า อ่า ได้ยินชัดบ่จ้า
ครับยินชัดเจ๋วอยู่ครับ
หมานบ่ว่างหั้น งวดว่างหั้นหมานบ่
โอ้ได้ยึดตั้งแต่เขาพรรษามาไหมเขา
โอ้
พรรษาก็แต่จะค่อยว่ากัน
คือเป็นคนให้แต่ว่าเป็นคนซื้อแม่นบ่
เอา
เป็นคนให้แม่นบ่จ้า
แล้วครับ
เป็นคนให้แม่นบ่ บ่เป็น บ่ได้ซื้อ
ถูก
โอ้ ค่ะ เอ้า ให้
ให้อยากเป็น ก่อน
อืม โอ
แต่ยึดก็เลยเป็นไล่โทรมาหลายก็เลยก็เลยปล่อยออกมาปฏิยึดตรงพรรษาหนึ่งก็อันเดินบ่ได้ก็ต้องปล่อยทางศาลาสาวนะ
้ จ้า บ่ ดีแล้วล่ะ
เลขล่าก็เก่าต้องเพื่อนเลขล่าก็แปดเก้านี่มัน
อืม แสดงว่าถ้าเป็นผู้ใดสนใจทางเพื่อนบ้านโทรไปหาได้ตั่วหนิจ้ะ
มันโทรหาแต่โทรปฏิติดติดติดกันกันมันไม่มีสัญญาณอะ
โอ้สัญญาณบ่ค่อยดี
ผมไม่โทรกลับมาครับผม
อืม จ้ะ งวดนี้เราเป็นจั่งใดงวดนี้เรา คือเก่าบ่ สิบหกตุลานี่
ครับเก้าครับแต่วันหน้าที่ปล่อยไปหายนะครับต่องวด
อืม จ้ะ อันวิ่งบน
ตัวนั้นแหละครับ
วิ่งบนห้านี่แม่นบ่จ้ะ
ถูกต้องถูกต้องมีบนหาสามตัวบนหนึ่งหาแปด
จ้ะ อันตัดให้ห้าแปดนี่ติ
ถูกต้องครับผม
อืม จ้ะ แล้วก็ข้างล่างก็วิ่งเก้าเนาะ ให้เก้าศูนย์เม็ดเดียว
ครับผมไม่เก้าศูนย์เดียว
จ้ะ
เลขตัวจะเป็นศูนย์หนึ่งสองนะ
จ้ะ ตามที่ส่งมาให้นี่เนาะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
อืม จ้ะ จั่งซี้ล่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนามันเมื่อยอีหลีเดะจ้ะ ถ้าลงทุ่งเนี่ย
ครับผมแต่วันเราสุดท้ายแล้วเราเจ็บเกี่ยวตอนนั้นสาบันนาย
จ้ะ
น้ำก็พยุบเลยครับตึงๆอยู่
แม่นค่ะ น้ำหลายน้ำท่วมคือกัน
น้ำ ทำลายครับ
จ้ะ ฝนดีคักโพด ดียามปลายปลาย
ครับ
จ้ะ
ครับผม
ค่ะ เอาพักผ่อนหลายหลายเด้อ โทรมาถามข่าวซั้นดอกจ้ะ
ครับ
คันว่า
ครับผม
อั่น คันว่า เอฟ ซี จั่งใดอยากได้ทางเพื่อนบ้านก็โทรหาโดยตรงเนาะจ้ะเนาะ
คร บครับผมโทรมาได้เลยครับ
โอ โอเคค่ะ
เห็นเบอร์โทรโทรรับสายก็จะได้โทรกลับครับผม
ค่ะค่ะขอบคุณหลายๆพักผ่อนหลายๆเด้อจ้างวดนี้มันๆเฮงๆปังๆคือเก่าล่ะให้ เอฟ ซี เพิ่นหมานเนาะ
ครับผมสาธุมันครับผมขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี มินทุกท่านครับผมมันมานไปเดี๋ยวกันอาศัยกันไปครับผม
จ้า ค่ะขอบคุณหลายๆสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับผม
อันนี้เป็นสถิติงวดก่อนเด้อค่ะทางอ่าอ.ปริศนาโคราชจะเข้าไปที่ห้าหกเต็มๆเลยพี่น้องจ้ะกะฟังจากเสียงเพิ่นเพิ่นเมื่อยเมื่อยค่ะเพิ่นไปหว่านปุ๋ยมาสาวนาก็เลยอัดเสียงเพิ่นหน่อยนึงแต่เดี๋ยวสิทวนตัวเลขชุดใหม่ให้ฟังเด้อเอาอันเก่ามาให้เบิ่งก่อนค่ะสำหรับผู้พลาดเนาะจ้ะเอาไปเบิ่งชุดใหม่ในงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพร้อมๆกันจ้ะเพิ่นให้มาคือเก่าอีกแล้วเด้อจ้ะวิ่งฟันไปที่ห้าเม็ดเดียวโคลูจับให้สามตัวเม็ดเดียวหนึ่งห้าแปดแต่ว่าเพิ่นให้สองหางคือห้าแปดตัดให้แต่ว่าสาบนาว่าสามตัวนี่ให้ตัดไว้น้ำเด้อค่ะหนึ่งห้าห้าหนึ่งสิแม่จ้ะหนึ่งแปดแปดหนึ่งประมาณนี้แม่จ้ะแล้วก็วิ่งล่างฟันไปที่เก้าเม็ดเดียวโตเดียวโคโคลูคือเก่าจับคู่ให้เก้าศูนย์เม็ดเดียวเด้อพี่น้องจ๋าสำหรับเลขทูปศูนย์หนึ่งสองจ้าผู้ใดสนใจจะโทรไปหาเพิ่นได้เบอร์โทรที่ศูนย์หกสอง สองเจ็ดสาม สามหนึ่งศูนย์สี่ค่ะถ้าผู้ใดสนใจเพื่อนบ้านโทรไปหาเพิ่นเด้อค่ะค่ะอ่าติดต่อเพิ่นได้โดยตรงจ้ะเพราะเพิ่นปล่อยเพื่อนบ้านคือกันเนาะทางอ.ปริศนาโคราชเพิ่นนั่นเข้าพรรษาจ้ะเพิ่นเฮ็ดให้แต่ เอฟ ซี แฟนช่องโชคหมานแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อเด้อค่ะเอาบัดนี้สิเปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้แคปหน้าจอจ้าตามนี้จ้างวดเก่ากับงวดใหม่เนาะค่ะแคปหน้าจอเนาะค่ะนำไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อพี่น้องค่ะก่อนมันสิดังก่อนเลขห้าแปดนี่ดังคุกงวดพี่น้องกะลองไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เนาะอ่าทางอ.ปริศนาโคราชเพิ่นกะยังย้ำเหมือนเดิมนำมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเนาะมาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเนาะค่ะเปิดค่าการมองเห็นเนาะค่ะก็นั่นล่ะค่ะตามนั้นเนาะจ้ะมักก็ค่อยจัดเนาะค่ะแต่ว่าสาบนาวาเลขทั้งอ.ปริศนาโคราชนี่เล่นง่ายพี่น้องคือหางเดียวบนเป็นบนล่างเป็นล่างแต่ว่าเลขน้อยก็ต่อยบนต่อยล่างไว้นำเด้อค่ะอีหยังกะบ่แน่นอนแต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่จับตารถค่ะเข้าทุกงวดจ้ะก็อย่าลืมเด้อค่ะถ้าผู้ใดอยากได้ทางเพื่อนบ้านโทรหาเพิ่นได้โดยตรงตามเบอร์โทรที่สาวบรรณาปักให้นี่นะคะอ.ปริศนาโคราชเนาะค่ะเพิ่นเป็นคนโคราชก็เลยได้ใส่ชื่อนี้เนาะจ้ะ ฟังเสียงเพิ่นโลดค่ะ จากที่ให้สัมภาษณ์เพิ่นเมื่อยเมื่อยสาวบ้านนาก็เลยบ่รบกวนเวลาเพิ่นปานใดจ้ะ ก็เลยหยิบยกเอาแค่ตัวเลขมาเว้ามาฝากมาต้อน เอาค่ะ ผู้ใดสุขผู้ใดงานหมกว่าหันก็ดีใจนำค่ะ งวดนี้ก็สู้ต่อคือเก่าละจ้ะ เลขเพิ่นบ่หลายหางวดว่าหันเพิ่นก็ให้มาหาหก หกห้าก็เดินดีของเพิ่นเข้าเด้อค่ะ เอาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆ หรือผู้ใดอยากแบ่งปันแนวทางเนาะค่ะบ่ว่าจะเป็นสูตรหวยคำนวณ เลขความฝันเนาะค่ะ เลขบอกบุญ หรือว่า เลขที่แม่นแม่นแม่นๆผู้ใดฝันได้แดงจึ่งครึ่งนี่ อยากนำมาแบ่งปันในช่องก็ทักทายสาวบ้านนามาได้เลยจ้า ไอ ดี ไลน์ คิว อาร์ Code ก็หลายๆคลิปเนาะสาวบ้านนากับปักให้เป็น ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวคือเก่านั่นล่ะทักทายมาได้ส่วนตัวจ้ะ คลิปนี้ก็ เว้าๆหลายใหญ่ไปในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องสู่ผู้สู่คนเฮงๆปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ
ยะถาวะริวะหาปุราปาลิปุเรนติสาคะลังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนะสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ